สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พริษฐ์วาจาสิทธิศิลป์ สูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลวิภาวดีครับ จริงๆถ้าเป็นคำพูดที่เฉพาะเนี่ยคงเป็นมดลูกหย่อนน่าจะตรงกว่านะครับ หรือจริงๆแล้วถ้าพูดให้กว้างกว่านั้นก็คือภาวะอวัยวะในอุ้งเชิงกรานหย่อนนะครับ ภาวะอวัยวะในอุ้งเชิงกรานหย่อนเนี่ยประกอบด้วยช่องคลอด ผนังช่องคลอดที่หย่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ หรือว่าเป็นตัวมดลูกเองที่หย่อนลงมานะครับ ส่วนเกิดจากอะไรเนี่ยก็จะเกิดจากโครงสร้างที่ยึดโยงผนังช่องคลอด หรือว่าตัวมดลูกเอาไว้เนี่ยมีความเสื่อมหรือมีการฉีกขาดทำให้หย่อนลงมาได้ครับ โดยอาการของการหย่อนเนี่ยก็เกิดขึ้นได้หลายลักษณะนะครับ ขึ้นกับว่าเป็นการหย่อนของส่วนไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นกับว่าการหย่อนนั้นเนี่ยเป็นระดับมากน้อยเพียงใดนะครับ ทั่วไปเนี่ย ถ้ามี การวินิจฉัยว่าเป็นภาวะอวัยวะในอุ้งเชิงกรานหย่อนแล้วนะครับ การรักษาจะขึ้นกับอาการคนไข้เป็นหลักครับ ถ้าอาการที่เกิดขึ้นนั้นมีน้อยๆนะครับ บางทีการรักษาอาจจะเป็นเพียงการรักษาเบื้องต้น ด้วยการให้คนไข้ฝึกด้วยการขมิบอุ้งเชิงกรานก่อนนะครับ แต่ถ้าคนไข้นั้นเนี่ยมี ไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาด้วยการฝึกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน หรืออาการนั้นมีความรุนแรงมากกว่านั้น ก็อาจจะต้องมีการรักษาด้วยการใช้อุปกรณ์ที่ใส่ไปในช่องคลอดนะครับ อย่างเช่นอุปกรณ์ ลักษณะนี้นะครับ ก็เราจะเรียกภาษาอังกฤษว่าเป็น pessary นะครับ เพื่อใส่ไว้เพื่อค้ำไว้ไม่ให้ช่องคลอดหรือมดลูกเนี่ยตกลงมานะครับทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นทำให้ลดการรำคาญนะครับ หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือในกรณีที่เราไม่ได้ใช้การรักษาด้วย pessary เราอาจจะใช้การผ่าตัดได้นะครับ จริงๆ เราสามารถเลือกใช้ทั้ง pessary และการผ่าตัดได้ทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่าการใช้ pessary นั้นเนี่ยต้องมีการดูแลระยะยาวนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วก็แยกจากกันได้เลย ไม่ใช่ อาจจะต้องมีการติดตามต่อเนื่องระยะยาว ดังนั้นถ้าคนไข้ที่อาจจะไม่อยากจะใช้อุปกรณ์ระยะยาวนะครับ อาจจะเลือกไปทางผ่าตัดมากกว่า อีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนไข้ที่ อยากจะใช้ pessary นี่แหละ แต่ว่าเมื่อใช้แล้วไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นการผ่าตัดแทนครับ ก็ตัวเวลาที่มีเกิดมดลูกหย่อนหรืออวัยวะในอุ้งเชิงกรานหย่อนส่วนอื่นนะครับ ถ้าเป็น ช่องคลอดส่วนหน้านะครับ มีโอกาสทำให้คนไข้ปัสสาวะผิดปกติได้นะครับ หรือถ้าเป็นมดลูกหย่อนในระดับที่รุนแรง อาจจะทำให้ท่อไตที่อยู่ข้างๆมดลูกนั้นเนี่ยมีการงอนะครับทำให้ ท่อไตเนี่ยบวมได้นะครับ ถ้ามดลูกหย่อนแบบรุนแรงครับ จริงๆก็จะมีหลายส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการที่เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดมดลูกหย่อนนะครับ ส่วนที่อาจจะพอจัดการได้ก็คือสิ่งที่เพิ่มแรงดันในช่องท้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่คนไข้นั้นเนี่ย ทำงานหนักยกของหนักเป็นประจำนะครับ หรือการที่คนไข้มีภาวะไอเรื้อรังนะครับ ท้องผูกเรื้อรัง พวกนี้ถ้าเราลดปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็จะช่วยให้ภาวะนี้ดีขึ้นหรือเป็นการป้องกันนะครับ อีกภาวะหนึ่งคือความอ้วนครับ ความอ้วนทำให้เพิ่มแรงดันในช่องท้องนะครับ แล้วก็ทำให้ภาวะนี้มีโอกาสเป็นได้มากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ย ในสตรีนะครับ ก็เรื่องการแนะนำเกี่ยวกับการฝึกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยสามารถทำได้ ในทุกคนนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า ยังไงก็ตามวันหนึ่งโครงสร้างที่ยึดมดลูกหรือช่องคลอดไว้มันก็อาจจะมีการอ่อนแอลงได้นะครับ แต่ถ้ายิ่งคนที่มีปัจจัยเสี่ยงเยอะ เช่นเคยคลอดบุตรหลายครั้งนะครับ ทางช่องคลอดนะครับ การ ฝึกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานยิ่งจำเป็นเข้าไปใหญ่นะครับ ก็หากท่านใดมีข้อสงสัยใดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่แผนกสูตินรีเวชนะครับ โรงพยาบาลวิภาวดีครับ